อีกช่วงที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะคะสำหรับตะหลิวจิ๋วมาดูดีกว่าว่าเพื่อนๆของน้องๆคนไหนนะคะจะมาเป็นกุ๊กทำอาหารโชว์ฝีมือในรายการของเรานะคะมาลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจกันดีกว่ากับช่วงตะหลิวจิ๋วค่ะ
ตะหลิวจิ๋ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีน้องเปรมจอมยุทธน้อยตะหลิวจิ๋วขันอาสามาช่วยคุณแม่แก้ปัญหานะคะ
สวัสดีครับ น้องเปรมเองครับ
ค่ะ ช่วงเวลาเช้าคงเป็นเวลาที่เร่งรีบสำหรับคุณแม่และคุณลูก อาจจะทำให้พลาดอาหารเช้าที่สำคัญไปได้จริงไหมคะ
จริงครับ น้องเปรมขอเสนอเมนูที่ทั้งทานง่ายทำง่าย และก็ไม่เปลืองเวลาด้วยครับ
โอ้ยอย่างนี้ก็เรียกว่าประหยัดเวลาทั้งคนทำและคนทานเลยนะคะ และเมนูนี้คือเมนูอะไรคะ
ไข่คนปังกรอบรวมร่าง
น้องเปรมจอมยุทธน้อยสารพัดไข่กับเมนูไข่คนปังกรอบรวมร่าง
ดูเครื่องปรุงกันเลยนะครับ
เครื่องปรุงไข่คนปังกรอบรวมร่าง ไข่ไก่ หนึ่งถึงสอง ฟอง นมสดระเหย หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ซอสถั่วเหลือง หนึ่ง ช้อนชา มาการีน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ขนมปังแซนด์วิช สองแผ่น สตรอเบอรี่ ซอสมะเขือเทศ และที่สำคัญอย่าลืมใส่ความสนุกลงไปด้วยนะจ้าหนูหนูจ๋า
ก็เป็นเครื่องปรุงที่มีประจำอยู่ทุกบ้านเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ ก็ใช้ดัดแปลงจากที่บ้านนั่นแหละครับ จะได้ทำง่ายๆครับ
ง่ายยังไงน้องเปรมโชว์เลย
วิธีทำไข่คนปังกรอบรวมร่าง อาหารเมนูไข่จานนี้ก็ต้องเริ่มต้นด้วยไข่ น้องเปรมบรรจงตอกไข่ใส่ชามทีละฟองทีละฟอง เอานั่นสมกับเป็นผู้เชี่ยวชาญอาหารไข่จริงๆเฮ้ยจากนั้นก็ใส่นมสด ซอสถั่วเหลือง แล้วก็ตีทุกอย่างให้เข้ากัน ตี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 เข้าไปด้วยความสนุกสนาน ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะจ๊ะ ตอนทอดไข่จะฟูอร่อยหรือเปล่านั้น ก็ขึ้นอยู่กับตอนนี้นี่แหละ จากนั้นก็มาที่เตา ติดไฟ ตั้งกระทะไฟอ่อนๆ ขั้นตอนนี้ควรให้คุณแม่ทำนะจ๊ะหนูๆ ตอนนี้เป็นหน้าที่ของคุณแม่จำเป็นอย่างพี่นุ่นเขาละ พอกระทะเริ่มร้อน ก็ค่อยๆใส่มาการีนลงไปละเลงให้ทั่วกระทะ รอจนเดือดปุดๆ ก็ได้เวลาใส่ไข่ที่เราตีไว้ลงไป เมื่อไข่เริ่มสุก ก็ค่อยๆคนค้นคน ตักไข่วางบนแผ่นขนมปัง กะปริมาณให้พอดี แล้วใช้อีกแผ่นค่อยๆประกบร่างกันวางบนจานที่ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สีสดใสให้เป็นเมนูหน้าตาสดใสแช่มชื่นสุดท้ายเพิ่มรสชาติด้วยซอสมะเขือเทศสีแดงแจ๋ราดหน้าลงไปเลยเท่านี้ก็พร้อมหม่ำได้แล้วขนมปังแผ่นสวยๆรวมร่างกับไข่และนมที่หอมกรุ่นเปี่ยมไปด้วยคุณค่าด้วยวิธีทำที่แสนจะสะดวกน่าทานเหมาะกับเด็กๆวัยกำลังเจริญเติบโตแบบนี้ช่างเป็นการรวมร่างที่ลงตัวจริงๆ
หอมกลิ่นไข่สมกับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไข่เลยนะคะ
<laughs> ใช่แล้วครับ
รสชาติจะเป็นยังไงต้องไปเจอน้องนโมยอดนักชิมเจ้าเก่าค่ะ
เข้าสู่ขั้นตอนการชิมกับน้องนโมยอดนักชิม
หลายๆท่านคงประสบกับปัญหาเมื่อทำต้มปลาแล้วมีกลิ่นคาว โดยธรรมชาติในปลาจะมีโปรตีนและไขมันอยู่ ปลาที่มีไขมันมากก็จะยิ่งมีกลิ่นคาวมากแถมเจ้าโปรตีนในปลาก็จะละลายออกมาพอถูกน้ำอุ่นก็จะเกิดกลิ่นคาวเคล็ดลับตะหลิวจิ๋วมีวิธีแก้ไขช่วยได้ไม่ยากค่ะเมื่อต้มน้ำซุปต้องรอให้น้ำซุปเดือดปุดๆก่อนที่จะใส่ปลาลงไปรวมทั้งเมื่อใส่เนื้อปลาลงไปแล้วไม่ควรเขี่ยหรือคนเนื้อปลาจนกว่าเนื้อปลาจะสุกเพียงเท่านี้กลิ่นคาวก็จะไม่หลงเหลืออีกต่อไป เย้
ยอดกุ๊กตัวจิ๋วมีตะหลิวเป็นอาวุธ สัปดาห์หน้าน้องปิ่นแม่มดน้อยที่จะมาร่ายเวทมนต์เติมชีวิตให้กับอาหารจานเดิมๆกับเมนูแพนเค้กเมียวเหมียว จะออกมาเป็นยังไงน้องนโมเขาจะให้กี่คะแนนกันติดตามชมได้ในรายการอร่อยแน่ช่วงตะหลิวจิ๋วสัปดาห์หน้านะจ๊ะหนูหนูจ๋า
ตะหลิวจิ๋ว